สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ท่านผู้ชมวันนี้ต้องขออภัยนะคะสำหรับงวดนี้แอดมิน ลืมจริงๆนะคะ เรื่องหวยองค์หวยออกนะคะ พอดีเพิ่งโทรหาป้าแสงเช้านี้สำหรับแนวทางเลขไม่น่าลงทุนดับบนตรงๆนะคะ ของป้าแสงนะคะ ท่านบอกว่าดับบนเก้านะคะงวดนี้แต่ว่ามาร้อยได้นะคะสำหรับล่างดับสองนะคะ ก็คือตามนี้เลยชนกับท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะสำหรับ ตัวเจาะนะคะของดับป้าแสงนะคะ ถ้ามีชนกับท่านผู้ชม ก็ต้องเผื่อใจไว้นะคะแต่ไม่มีใครทราบหรอกค่ะว่าเลขไหนมาหรือเลขไหนจะหลุดนะคะทุกอย่างคือสูตรคำนวณทุกอย่างคือสูตรแนวทาง เราให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะสำหรับเลขที่ไม่น่าลงทุนบนของป้าแสงงวดนี้ดับตรงบนเท่านั้นนะคะสี่หก สามเก้า สองสอง หนึ่งห้า ศูนย์แปด เก้าหนึ่ง แปดสี่ เจ็ดเจ็ด หกศูนย์ ห้าสาม หกสี่ เจ็ดห้า แปดหก เก้าเจ็ด นะคะ <coughs> สำหรับแนวทางดับบนเลขที่ไม่น่าลงทุนของป้าแสง ดับตรงเท่านั้นนะคะให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะขอย้ำนะคะถ้าชอบจัดนะคะ ตามนี้เลยสำหรับแนวทางของดับป้าแสงนะคะขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีมีชัยค่ะ ต่อเลยนะคะสำหรับแนวทางของเด็กสังขะนะคะประจำวันที่สิบหกสิงหาหกหกก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ ธกสนะคะ เอ่อสำหรับออมสินเห็นบอกว่าจะออกแค่วันที่หนึ่งเท่านั้นนะคะตั้งแต่ ล่าสุดนะคะปัจจุบันบอกเห็นบอกว่าจะออกแค่วันที่หนึ่งเท่านั้นตอนนี้ก็จะเป็นของเด็กสังขะก็คือ ไทยธกสนะคะเท่านั้นสำหรับวันนี้เนาะ สำหรับเด็กสังขะมีสองสูตรนะคะสูตรที่หนึ่งวันนี้นะคะเด่นหกกับเจ็ดนะคะสำหรับตัวเจาะนะคะหกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งสำหรับแนวทางของเด็กสังขะนะคะทวนนะคะหกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ ลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าชนกับเด็กสังขะหรือไม่นะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือธกสนะคะสำหรับสูตรที่สองของเด็กสังขะวันนี้นะคะเด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะ เด่นศูนย์กับหนึ่งท่านผู้ชมชอบตัวไหนนะคะลองดูว่ามีเลขตัวไหนชนกับแอดมินบ้างนะคะถ้าจะคัดเลขดับก็คัดดับกับป้าแสงสำหรับแนวทางบนแต่ว่าของเด็กสังขะนะ มาได้ทั้งบนและล่างนะคะ ให้ไว้ทั้งสองสูตรเนาะนะคะ สำหรับตัวเจาะสูตรสองของเด็กสังขะนะคะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์ส ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ทวนนะคะสำหรับสูตรสองของเด็กสังขะนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า นะคะ สำหรับเด็กสังขะก็จะมีแนวทางสองสูตรแต่เท่าที่ชนกับแอดมินเนาะก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งสามนะคะ สูตรคำนวณของแอดมินแล้วหนึ่งสามที่ไปเห็นในต้นไม้ในป่านะคะ ศูนย์สองสำหรับชนกับเลขหลักกิโลนะคะสี่แยกนะคะ ศูนย์สองนะคะ สำหรับศูนย์หนึ่งตัวเด่นก็ชนกับเลขหลักกิโลสี่แยกนะคะ อ่ะลองให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางยังไงก็ร่ำรวย นะจ๊ะ หลายๆท่านรอคอยนะคะสำหรับเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ บนนะคะ ทุกหน่วยทุกหลักนะคะของ @เจี๊ยบนะคะ ดับทุกหลักทุกหน่วยบนของ @เจี๊ยบนะคะสำหรับงวดนี้อาจจะชนและโดนใจใครหลายๆคนนะคะดับแปดบนนะคะสำหรับ @เจี๊ยบหากชอบก็จัดนะคะเพราะว่าไม่มีใครทราบว่าเลขออกอะไรนะคะ